สวัสดีครับ ก็เป็น EP ที่ 2 ของวิดีโอนะครับ หลังจาก ลูกตั๊กแตนที่ฟักออกมาจากไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อเผลอไปแป๊บเดียวคืนเดียวลองดูครับ ตอนนี้ เรียกได้ว่าเต็ม มุ้งที่ ทำไว้เลี้ยงเลยนะครับ ไม่รวมที่เกาะตามฝ้าตามอะไรอีกเนาะ ก็เริ่มเป็นสีดำครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังมีการทยอย ออกจากไข่เนาะเรื่อยๆ มีสีขาวสีดำนะครับปนกันตัวสีขาวคือตัวที่ออกใหม่นะครับ ตัวสีดำนี้ออกมาได้สักวันหนึ่งหรือไม่ก็สักครึ่งชั่วโมงก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ตอนนี้ดูจากสายตาแล้วคร่าวๆน่าจะประมาณ1,000 กว่าตัว อนาคตที่ดี เริ่มเห็นแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มกินหญ้ากันแล้วนะครับ อาหารที่ผมเอาให้ก็จะเป็นหญ้าแล้วก็ใบกล้วยนะครับ ยังไงลองติดตามดูต่อไปนะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ